อะ,อะไรทําให้คนคนหนึง่งบุกบ่นลุยน้ําไปถึงบ้านของคนแปลกหน้าเพื่อไม่ให้มีใครถูกลืมทิ้งไว้ข้างหลังของพระราชทานลามอบให้นะคะสวัสดีค่ะคุณตาคุณตาเป็นยังไงบ้างคะสู้ๆนะคะคุณตาขอมอบถูกพระราชทานให้นะคะ ันนี้มีขนมด้วยนะทานได้เลยนะคะขอบคุณนะคะเพราะอะไรคนคนหนึ่งถึงเลือกที่จะใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น างดึกที่เปลวเพลิงยังไม่หยุดลูกโหมอะไรทําให้คนคนหนึ่งเลือกทิ้งเตียงนุ่มสบายสวมเครื่องแบบสีฟ้าแล้วเดินเข้าหาใจกลางความทุกข์ร้อนของผู้คนที่ตนไม่เคยรู้จักส่านที่สองโรงเรียนของบางกะบือนะครับจะอยู่ถัดเข้าไปอีกนะครับพี่คะเสร็จแล้วนะคะเจเข้าได้เลยครับโค้ดนี่กับบ้าน โอ้โห oh, oh, ไม่ต้องร้องไห้แล้วนะนี่พี่เอาช็อกโกแลตมาให้ต้องร้องแล้วนะเป็นความรู้สึกที่เธอยังจำได้ดีเพียงความอบอุ่นจากใครสักคนปี2532ค่ะช่วงนั้นเกิดวดาตภัยใต้ฝุ่นเกยขึน้นค่ะพ่อที่เป็นชาวประมงอะค่ะก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นด้วยพ่อไม่อยู่กับเราแล้วนะลูก หลังจากนี้แม่จะดูแลหนูเองความผูกพันของหนูกับพ่ออาจพ่อเขาจะเป็นคนใจดีทุกครั้งที่พ่อกลับมาเนี่ยเขาจะมีของมาฝากเป็นแบบขนมเป็นช็อกโกแลตที่เขาซื้อมาจากเรือน้ํามันที่อยู่กลางทะเละค่ะมันไม่รู้จะไปทางไหนอะครับก็มีความอบอุ่นใจนะคะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยยังมีคนที่แบบเข้ามาช่วยเหลือดูแลแล้วก็แบบเป็นห่วงเป็นใย,ยเพราะเธอรู้ว่า การมีใครสักคนยื่นมือมาหาได้อยู่เคียงข้างในวันที่แย่ที่สุดมันมีความหมายขนาดไหนคือหนูได้เห็นการทำงานของเขาเขาเป็นแรงบันดาลใจให้หนูไปเรียนสังคมสงเคราะห์เพราะว่าอยากเข้ามาทำงานในมูลทีราประชาธุาิศค่ะภารกิจของคนเสื้อฟ้าได้ส่งต่อแรงบันดาลใจยิ่งใหญ่ให้เด็กคนหนึ่งมุ่งมันที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบสีฟ้า ว่าในช่วงเวลาที่ยากลำบากเพียงใดพวกเขายังคงทำงานแข่งกับเวลาเพื่อไม่ให้มีใครต้องสูญเสียโอกาสของชีวิตไี่ต้องเสียใจนะบ้กงความแออัก็สบายรึบ้างแล้อก็นห้สวัสดีค่ะ เพราะพวกเขาเข้าใจดีว่าโอกาสทางการศึกษามีคุณค่าต่อชีวิตและอนาคตของเด็กคนหนึ่งมากแค่ไหนไม่ใช่เพียงแค่เงินที่มูธิให้แต่มันหมายถึงโอกาสทางการศึกษาให้เราเนี่ยมีความรู้ติดตัวสามารถนําไปประกอบอาชีพเพื่อเลี้ยงตัวเองแล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้ค่ะเหมือนเมื่อครั้งที่เธอเคยได้รับโอกาสนั้น ขอบคุณมากนะคะที่มาช่วยยินดีมากๆเลยค่ะ